อันนี้เก่งหำน้อยอันนี้หัวหน้าหำน้อยยืนอยู่นี่เสียเรียนี่ อ่า โอ้ยมาดูคุยบ้านฟินแลนด์ไหมนะมาเบิ่งหางเคียงคุยบ้านฟินแลนด์ มาฟินมาบอลมา เอามาอยู่นั่งได้สามสี่มือพี่น้องมาสมัครนั่งอยู่พอดีเปิดไข่เพียงไหมก็เลยว่าเอาสำรับสมัครแดนเซอร์ชายฉันดอกพวกบัวเพียงคัดเดียวจากพันคนได้มาสำนีละพี่น้องเออมันเหลือสำนีคัดเลยเหลือสำนีเอารายงานตัวน้ำพี่น้ำน้อง
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพลงที่รักของค่ายโตเกียวมิวสิคทุกท่านนะครับ วันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงเป็นแดนเซอร์ไม่ได้เป็นนักพากย์หนัง
สวัสดีครับผมน้องทีมโตเกียวมิวสิคครับผม
มาพี่มาน้องฟิล์มโตเกียวมิวสิกมาให้พี่น้องทางอุดรธานีเบิ่งดูว่ามันเป็นตะเป็นแดนเซอร์ได้บ่ลีลาเด็ดบ่เอาอาจารย์ ขอดนตรียั่วๆเนี่ย ไป อย่าจกหำหางเคียงไปเด้อ หำเด็กน้อยนั่นน่ะ พอถ้าเท่าปีเด้อ แม่ คนต่อไปวันนี้เฮา
เดี๋ยว
มันเรื่องอะไรตีตรงนี้
คนแรกเล่นขนาดนี้คนต่อไปเล่นยังไงครับเนี่ยวันนี้
เอาละงานตัวนั้นพี่น้อง
สวัสดีพี่น้องชาวนายุ่งครับผมอุดรธานีน้องอาร์ตสวัสดีครับ
อันนี้คนบ้านไหนก่อน ขอนแก่นอันนี้คนอุดรได้นี่คนอุดรได้นี่ ไปอยู่น้ำอยู่ขอนแก่นเอาไปโซ่ลีลาให้พี่น้องมาให้ทานบ่เอาให้ครับอาจารย์ เฮ้ย มาต่อไปห้องมา
จ้าบอส
เอาคนต่อไปมาเนี่ย สวัสดีครับชอปเปอร์ครับผมมาจากสารคามครับ มานะ